โอเคมาแล้วครับ สวัสดีทุกคนครับ เป็นมูลเลอร์เป็นตัวอื่นไม่ได้ดิ อันนี้คือ สิบเอ็ด ตัวจริงไง แบบว่าปีปัจจุบันที่ยังเล่นอยู่ชุดแชมป์อะไรเงี้ยมูลเลอร์มันก็ตัวหลักไง แต่ซูเล่เนี่ยไม่ใช่ตัวหลักหรอก แต่เราก็ต้องเอามาเพราะว่ามันด้วยเรื่องของรูปร่าง เอาให้มันสมดุลที่สุด อาราบาเล่นกลางได้ ได้ดิ อาราบามันสารพัดประโยชน์จะตาย ดูพลังมันเนี่ยบวกแปดนะ เดี๋ยวพาดูทีเดียว ยิงไกลอะไรได้หมด มีความเร็วเล่นเกมรับดี แต่ว่าหลายคนเอาอาราบาเล่นกลางด้วย ไม่ใช่เรื่องแปลกนะอันนี้จริงๆอ่ะมา ก็อันนี้คือครบแล้วจริงๆ จะมีเสริมเพิ่มนะ ในความคิดผมก็จะเป็นซูเล่บวกหกบวกเจ็ดเพิ่มขึ้นไป แต่ว่าตอนนี้มันบวกห้าไปก่อน มูลเลอร์อย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวไล่จากกองหน้าแล้วกันครับ สิบเอ็ด ตัวของผมนะ อันนี้คือประมาณแบบชุดแชมป์ ยู ซี แอล อะไรประมาณนี้ ก็เต็มที่แล้ว หมดไปละเป็นแสน เอ็ม เลยนะเว้ย ถ้าถ้าใครดูทุกวันจะรู้ว่า โอ้โห ล่าสุดเติมไปเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวล หมดไปกับโกเลสกาตัวเดียว เจ็ดหมื่น กว่าล้าน แต่ได้ได้ฟรีจากพี่มาร์กมา ก็ต้องขอบคุณพี่มาร์กด้วย ไม่งั้นก็ไม่มีปัญญาซื้อเงินนอกเนี่ย อ่ะมา ตัวแรก มาเดี๋ยวเราสรุปก่อนแล้วกัน มูลเลอร์บวกห้านะ ตัวนี้ก็ถ้าเผื่อใครจะทำตามสำหรับทีมฟูลบาเยิร์นของผมนะ ก็ไม่ได้หายากตัวนี้ในตลาดก็จะประมาณ เก้าพัน เอ็ม บวกห้า ราคาก็ย่อมเยาอยู่ ส่วนคุณภาพเนี่ย ถ้าดูทุกวันจะรู้ว่าคุณภาพมูลเลอร์ก็ลั่นอยู่ครับ จ่ายบอลเนี่ยเป็น playmaker ได้ เหมือนแบบยืนคู่เลวานเนี่ยเพื่อมาจ่ายบอลด้วยนะ แล้วก็ยืนตำแหน่งถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ อันนี้รวม team color คือมันวิ่งหาช่องดีมาก แล้วลูกโหม่งเนี่ยไม่ได้แย่ด้วย มีความเร็วปั่นโค้ง หนึ่งร้อยสิบสี่ ปั่นโค้งได้ด้วย ก็มูลเลอร์ เล่นดีแหละ เล่นกลางรุกได้ด้วย ถ้าสำหรับใครที่อยากอยากลองนะ ผมบอกเลยว่า ไม่ไม่แย่นะ ไม่ไม่หมูอ่ะ มูลเลอร์อ่ะ จริงๆ เล่นดีครับ เล่นดี อ่ะ ไปดูกันต่อตัวที่สอง หน้าคู่ครับ ก็ตัวนี้ขาดไม่ได้จริงๆ โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้นะครับ มูลค่าตอนนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน ก็จะแพงไปหน่อย แต่ว่าถ้างบไม่พอเนี่ย ผมแนะนำซื้อบวกสองบวกสามมาเล่น เก่ง เก่งแล้วสำหรับเลวาน สองเท้า มี power header มี finish shot แล้วก็ยืนตำแหน่งดี จบสกอร์คมอะไรเงี้ย ประมาณนี้สำหรับเลวาน สองตัวนี้ก็มูลค่าประมาณ ห้าหมื่น ล้านแล้ว เดี๋ยวเราจะบวกไปด้วยว่า บาเยิร์น สิบเอ็ด ตัวที่เราทำมาเนี่ย ทั้งหมดกี่แสนมูลค่าทีมเท่าไหร่ กี่แสน เอ็ม กี่แสนล้านนะครับ ตัวที่สอง เลวานดอฟสกี้ ส่วนตัวที่สามเนี่ย แซดนาบี้ครับแซด แกนาบี้ ยู ซี แอล บวกเจ็ด ก็ดูพลังก็ไม่ต้องไม่ต้องสงสัย ผมมีนาบี้บวกแปด สิบเก้าเอว่าลองนาบี้เอา ยู ซี แอล ดีกว่าพลังมัน boost เยอะ นาบี้นะ พลัง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ครับ เยอะที่สุดละ เยอะที่สุดในทีมผมทั้งหมดเลยอะคือเยอะสุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แซดนาบี้ มูลค่าเนี่ย เจ็ดหมื่นหกพัน ก็ได้มาจากพี่ณัฐวัฒน์ได้ได้ของแกมา <laughs> เอาเอาตรงๆ ก็ถือว่าเติมเต็มมากๆครับตัวนี้ในเกมก็ไม่ต้องพูดถึงกระชากหายหายเลยตัวนี้พลังนะครับ มาปีกขวาครับ ยังคงค้างกันอยู่ที่บวกเจ็ดอยู่ตัวนี้อนาคต หลังจากล่าสุดเราบวกแปดแล้วรอบหนึ่งเละเมื่อกี้เห็นแวบๆราราคาเนี่ยทำไมมันร่วงมาเหลือ สองหมื่น กว่าวะนะ ก็สำหรับใครที่อยากจับจองนะผมแนะนำประมาณบวกหกบวกห้าบวกห้านี่ถูกเลยง่ายเลย ประมาณ แปดร้อย เอ็ม มั้งหกร้อยด้วย เออ แต่ถ้าซื้อบวกหกได้ก็โอเค แต่บวกเจ็ดนี่เก่งเลยแต่ตัวจริงมีควินโยควินโยมันชอบยืนสำรองอ่ะ ไม่อันนี้คือ สิบเอ็ด ตัวชุดแชมป์หมายถึงแบบอยู่ในรายชื่อที่เป็นแชมป์เฉยๆไม่ได้ถึงกับแบบตัวจริง เพราะไม่งั้นต้องเป็นโกมองเป็นอะไรแล้ว อันนี้คือเราจัดให้มันเล่นเล่นได้ใน FIFA Online สี่ มากที่สุดเลย ตัวนี้ก็คุณภาพครับแก้วทำได้ทุกอย่างเหมือนกัน มีความเร็ว ยิงคม ยิงไกลดี ยิงโค้งได้ เปิดบอลนี่โคตรโค้ง ตัวนี้แล้วก็มีความแข็งแกร่งโหม่งบอลได้ คือผมชอบมากจังหวะวิ่งไถเนี่ยเปริสิตจะเป็นตัวหนึ่งที่พอจะบังบอลได้เปริสิตนะครับสองหมื่นกว่าล้านแนะนำบวกห้าก็เล่นได้แล้ว ส่วนคู่กองกลางเนี่ยมาก่อนเลยตัวนี้มูลค่าเอ้ยรวมทั้งหมดเท่าไหร่วะอ่ะสองตัวนี้เป็นเท่าไหร่วะ เก้าพันกับประมาณสามหมื่นห้าเป็นสี่หมื่นห้าอ่ะตีไป บวกแซนนาบี้อีกเจ็ดหมื่นห้าเป็นหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบวกกับเปซิตอีกสองหมื่นหนึ่งแสนสามหมื่นตอนนี้อาราบาครับตัวต่อมาดาวิดอาราบาตัวนี้อ่าดูพลังไปก่อนก็ คือบางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเอามาเล่นกลางสำหรับผมดูพลังแล้วมันเล่นได้ทุกตำแหน่งจริงๆนะอาราบารวมไปถึงเซนเตอร์เล่นปีกยังเล่นได้เลยเพราะว่าเปิดบอลเนี่ยร้อยสิบเจ็ดจบสกอร์ยิงไกลก็พอได้มีความเร็วด้วยแต่ว่าผมเอามาเล่นกลางสำหรับอาราบาเมื่อกี้หนึ่งแสนสามหมื่นล้านแล้วอาราบามูลค่าอยู่ที่สองหมื่นหกพันก็กลายเป็นหนึ่งแสนตีไปแสนห้าหมื่นตอนนี้มูลค่าทั้งหมดตัวต่อมาครับคู่กลางเมื่อกี้แสนห้าหมื่นล้านละบวกไปอีกเจ็ดหมื่นไปสองแสนสองหมื่นล้านละมูลค่าตอนนี้เฉพาะบาเยิร์นนะเลออนโกเลสกาบวกแปดนะครับสิบเก้า ยู ซี แอล ค่าพลังที่ boost ขึ้นมานะแล้วบวกแปดเนี่ยหายากมากแต่ว่าตัวนี้เราได้มาจากพี่มาร์คเสี่ยมาร์คนะครับเจ้าของ ไอ ดี ของเฟซจุ๊บจุ๊บพลังก็อย่างที่เห็นนะครับค่อนข้าง full อยู่ครบเครื่องครบเครื่องเอางี้ดีกว่า ต่อมาครับอัลฟอนโซเดวิสหรืออัลฟอนโซเดวีอะไรสักอย่างนะครับ ที่ผมไม่ใช้ สิบเก้า ยู ซี แอล เพราะว่าผมเสียดายความโหดของมัน มันพลังโหดเกินกว่าที่จะเอามายืนแบ็คเว้ย ผมก็เลยจับปีนี้พอ เอฟ พี สิบเอ็ด สิบเก้า เอส นะครับ วิ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ความแข็งแกร่งมีเปิดบอลใช้ได้นะครับ แล้วก็รูปร่างดี มูลค่าตัวนี้ก็อยู่ที่ สามหมื่น ล้าน บวกกลายเป็น สองแสนห้าหมื่น ล้านละ บาเยิร์นเรา ต่อมาครับซูเล่ ตัวนี้ก็ไม่ได้ตัวมูลค่าแพงอะไร สองพันแปดร้อย ล้านเท่านั้นในตลาดนะครับ แต่ว่าเรากำลังหาอยู่นะ บวกเจ็ด ถ้าบวกเจ็ดเนี่ยพอเล่นไหวอยู่ แต่ว่าตอนนี้เรามีบวกห้าอยู่ครับ นิคลาสซูเล่ เน้นรูปร่างไว้ก่อน อาจจะไม่ได้เหมือนบาเยิร์นตัวจริงเป๊ะๆนะ เพราะว่าอยากจะได้เรื่องรูปร่างด้วยแน่นๆหน่อย โบเต็งครับ ตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่ยังไม่ทำบาเยิร์นเลย ชอบตั้งแต่แข่งรายการ ที ซี ซี แล้ว ก็เลยสั่งสั่งจองมาเชโลโบเต็งครับ ดูจากค่าพลังก็ไม่ต้องพูดถึงวิ่ง หนึ่งร้อยสิบเก้า สปีดต้น หนึ่งร้อยสิบสี่ ส่งบอลดีถนัดซ้ายห้าขวาห้าด้วยนะครับ คล่องตัวเข้าปะทะโหม่งอะไรได้หมดนะครับ มูลค่าก็อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ล้าน กลายเป็น สามแสน แล้ว สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านละ มูลค่าบาเยิร์นเรา แล้วก็ตัวต่อมา โจชัวคิมมิช สิบเก้า ยู บวกเจ็ดนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่หากันเยอะอยู่ เพราะว่าเนื่องจากค่าพลัง boost ขึ้นมาครับ ดูค่าพลังก็น่าจะรู้อยู่ ทรงทรงกับนาบี้เลย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เท่านาบี้เลยนะ คือเยอะสุดละ เนี่ยในทีมผมอะเนี่ยดูพลังก็พอๆไอคอนแหละ
Nope.
นะครับ ความอึด หนึ่งร้อยสามสิบ วิ่งได้ยัน สามวันเจ็ดวัน มูลค่าก็ไม่แพงตัวนี้ซื้อเงินนอกมา สองหมื่นสี่พัน ล้าน ก็กลายเป็นเท่าไหร่เนี่ย สามแสน ตีไปเป็น สี่แสน ล้านละ มูลค่าบาเยิร์นกู โอ้โห หนักอยู่นะ กูไปเสริมทีมหลักไม่รู้จะเสริมอะไรไง ผมมานั่งทำบาเยิร์นแล้วเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยนอยเออร์ ซึ่งมีอยู่นานแล้วครับ โกมาเนอยเออร์บวกแปดนะ สี่หมื่น ล้าน ซึ่งตัวสำรองยังไม่มีอะไรมาก ผมมีมิโรสลาฟโคเซ่ไว้ละหนึ่งตัวนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับบาเยิร์นเรา โคเซ่ก็เล่นดีอยู่โมงเก่งอยู่ชอบชอบ บอกให้โกรอบที่สองอันนี้ไม่ <laughs> เฮ้ยเจอพี่เพื่อนพี่โกนี่หว่า พี่อาใช่เล่นดีอยู่ ปกติพี่หาคู่แข่ง แล้วแต่ช่วงเวลาบางช่วงคนเล่นน้อยอ่ะ ก็ไม่เจอ เอ โม จี กองเต้ คือยังไงนะ เปิดได้ซีดานกับกองเต้ เอ โม จี บอกฮะ เย้เจ้า โอ้โห เปิดเองด้วยที่หลังอ่ะ พิมพ์มาในแชทอย่างนี้ผมรู้สึกแย่นะ <laughs> โอ้โห จ่ายบอลไปลิสิตมึง ตั้งแต่บวกแปดไม่ติดนี่ ไม่ไม่เคยเล่นดีให้กูเห็นเลย <laughs> ตั้งแต่บวกแปดไม่ติดแม่งไม่เคยโชว์ฟอร์มละ ปกตินี่ยิงทุกยิงทุกแมตช์แป๊บนึงนะ เสียงเกมผมไปปิดไว้อยู่ เรวันดี้ นาบี้ครับผมหนึ่งเม็ด นาบี้แม่งคมจัด แป๊บนึงเปิดเสียงก่อนมาแข่งส่งบอลพอละมันมัน เดวิดพี่ไงแปลกอาราบาไลฟ์ เชี่ยแพงจัดเลย เบวี่สิบเก้ายูอะนะ พี่ไม่พอดิเพราะอาราบาไลฟ์มันเก้าเว้ยเฮ้ยงงวะคือไงวะ เดวี่พี่มันสิบเอ็ด ตอนเนี้ย อาราบาไลฟ์อยู่ข้างล่าง เออว่ะมันไม่ใช้อาราบาวะตอนนี้ แซด จินบี้ ดีครับมาทันไหมทันอยู่ทันอยู่เพิ่งเล่นเกมแรกเอง โกยก้าไม่ถึง ไอ้เชี่ยโซเลสมันแข่งกันวะ
Nope.
ไม่ใช่โคตรแข่งเลยเว้ยชนโบเตงผมสองทีละ ไม่โบเตงกูเมา อะไรวะ เจอซูเล่นะมันแตกนะ เจอโบเตง เอาโบเตง ไปสิแต่บวกแปดไม่ติดแล้วดรอปนะเราอะ โค้งโค้ง นาบี้โอ้โหยิงสามเมตรนี่ถ้าดีใจไหน ดีใจนาบี้ ผมสมัยดีใหม่ดีป่ะครับทำไมอ่ะ เป๊กกว่าเอสเซียงเอาเอสเซียงดิยิงไกลดีกว่า ทัวร์ยังไม่ใช้ซูเล่ใช้ใครแทนดีครับมูลเลอร์ไงเอ้ยไม่ใช่ฮุมเมลไงมูลเลอร์อะไรวะ ฮุมเมล อืมยกสวย ปัน โอ้โหมูลเลอร์ ยิงงี้เลยวะ เชี่ยหาว่าหกเนี่ย มา เชี่ยปั่นอย่างคมเลย ยิ้มหน่อยมาส่งให้กูแล้ว อืมกูได้เก้าอ่ะเชี่ยแทงโคตรเนียนเลย พี่ดึงคิมิมายืนแบ็คให้อาราบาอังรับ คือถ้าพี่มีอาราบาสิบเก้ายูพี่ก็ได้หมดอาราบาที่นั่นอาราบาสิบเก้าไลท์มันมาเล่นกลางรับไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยฟูบาเยิร์นเหมือนกันปะเนี่ย ดับเบิลยู ซี ทำทีมใหม่ที่ใช้ปีเท่าเท่าหนึ่งกับปีเก่าฮะ ท็อปวงหนึ่งก็ได้ปีใหม่ทั้งทีโอ้โหสนามเงาด้วยชิบหายแล้วเอ้ยเขาบาเยิร์นเหมือนกันว่ะ เชโด บาเยิร์นแบบฟูจัดโกแม่งสเวนอุลไลท์ด้วยว่ะ เฮ้ยอาราบาเซนเตอร์ว่ะ สายโมงถูกใจสิ่งนี้โมงดีขนาดนั้นเลยเหรอโคเซ่ขอลองหน่อยเฮ้ยอย่างเงาโหแม่งตอนกลางคืนมาดีอีก ปัง โคเรก้าแม่งดักยืนดักคนดี โคเซ่ นี่เฮ้ย เฮีย เปิดหมวกอิสเรียวอ่ะตอนนี้ โกเลสกา ทำไมคิมิต้องเอาเสื้อไหนกางเกงไม่ตัวจริงเขาใส่ไงใช่ปะล่ะตัวจริงอ่ะ ตัวจริงก็แทบไม่เห็นเลยเขาเสื้อออกนอกกางเกงคิมิ เขาอาจจะเข้าเข้าเข้าเหลี่ยมเขาพอดีถนัด พรุ่งนี้หยิบของติดไม้ติดมือมาหน่อยที่ตึกเลยพรุ่งนี้ไม่ได้ไปเกรีน่าไปสุขุมวิทมันเป็นศัตรูเขาจ้าง เฮ้ยเข้าทางวะ โอ้โหจ่าย ไม่ยิงสุเล่ ยก โอ้โหโฮเซ่หลุดอย่างนี้ เป็นทุ่ง วาราเบลอียืนคู่สมอลลิงได้ได้ แบบปัปเป้เทปบวกสามหน้าเป้าเหรอได้อยู่เก่งเก่งวิ่งช่องดีจัด แข็งด้วยไอ้ปัปเป้อะ เฮดโดดักเจอด้วยตี เวนเอ้ยดักกูเชยดักกูเจออีก นี่คนในแชทแชทชิวชิว เฮ้ย ทำไมมูลเลอร์พอเป็นตานี้แม่งไม่เอาให้กูเลยวะ โอ้พี่โดมาด้วย เออดีเซลลูโทษอะไรวะ
Nope.
เอาคิมิหรืออาราบาเล่นแบ็กดีครับ คิมิหรืออาราบาเหรอ คิมิหรืออาราบา มันคนละฝั่งอ่ะ มันเล่นได้ทั้งคู่นะอยู่ที่ว่าเราขาดอะไรแบ็กซ้ายเรามีหรือยังอะไรเงี้ย โกเรก้าปีไหนครับ สิบเก้า ยู ครับ สิบเก้า ยู คือพลังมันพลังมันเยอะมากอ่ะแล้วก็ เอฟ พี น้อยถ้าจับมายืนมันจะจัดทีมง่ายมากเลย มันช่วยประหยัด เอฟ พี ไง ไปได้เฮดเดอร์กูยิงกี่ดอกกี่ดอก โอ้โหเฮียปั่นโคตรทุเรศเลยโคเซ่ผมเริ่มเล่นไม่นานโหลูกศรแดงมีผลมากไหมครับในเกม ก็มีผลอยู่นะ มีอยู่อ่ะ แบบว่าเห็นผลอยู่ว่ามันไม่ได้ดีขึ้นอ่ะแบบว่าเล่นไม่ค่อยดีอ่ะแบบปกติอ่ะ โอ้โหเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ซูเปอร์ไปไหนผมตีขึ้นเจ็ด สองรอบแตกหมด แปดแตกหมดอ๋อมันแปดมันยากจริงเว้ย ทำไมไม่มีคนเล่นแมดดิสันเหรอ มันตัวเล็กไปหน่อยอ่ะ มูเลอร์ปีไหนโห ที เอส ที เอส โนเจอร์คาร์เออพังเลยฮะ เออปีเก่งด้วยปี ที เอส อย่างเงี้ยมันก็ยังไม่เก่งสุดไงแต่ว่าถ้ามีอ่ะก็น่าสนใจ แม่งโป่งโกงมากเลยนะเว้ย คือ ถ้าเป็นมูลเลอร์ผมมั่นใจเป็นตัวอื่นผมว่าไม่เข้าอ่ะดูมันดูท่าโหม่งมันดิมันแบบ <laughs> แบบว่าเอียง แล้วก็เช็ดบางๆ เฮ้ย ครั้งนี้ของหลังจะไม่พี่ยิงมันจังหวะมันไม่เข้าอยู่แล้วแบบว่าบอลมันติดเท้าพอดียิงไม่เต็มแรงพอดีแบบกดน้ำหนักพอดีแล้วอะแต่แบบว่า บอลมันติดเท้าตัวพอดีมันแม่งก็ติดอยู่นั่นอะ คือโกแบบตามเมื่อกี้โกแบบไม่ได้ถึงกับเซฟลูกเวอร์นะมันเป็นลูกที่แบบว่าไม่เข้าอยู่แล้วมันเบาเว้ย ปั่นเบาบ้างอะไรเบาบ้างก็ มีให้เห็นบ่อยอยู่เวลาเรา stream นี่เขาให้เอาโกถูกอีกอะ รู้ใจกูจังวะอ้าวดวงมีว่ะดวงดี เยอะๆเผื่อเขาจะออกให้ โฮเซ่ โอ้โหฟันไดแม่งประกบไม่ติดเลยมันหนีฟันไดมาเองนะเว้ย เนี่ยยืนยืนยืนคู่กับฟันไดด้วยฟันไดทำหายไม่ได้เลยเมื่อกี้ โฮเซ่ช้าไหมครับไม่ขนาดนั้นว่ะ ไม่ถึงไม่ถึงกับช้าโฮเซ่อะ มันก็ ถูถ่ายได้อะ แต่ว่าจะเอามาพลิกบอลแบบพวกเลวานเบนเซม่าแล้วก็โดอ้วนแล้วก็ยากเว้ยเอาไว้ยืนแบบรอเข้าฮอสรอหม่ง นี่ใครวะ
Nope.
ออกมาเนี่ยไม่ออก โชชามันโหดแล้วหรือว่ามีได้เท่ มันก็ได้เท่อย่างเดียวโชชาในเกมตัวเล็กมากว่ะ ตัวเล็กจัดเลย โชชา